สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ถูกต้องแล้วครับที่รัฐมนตรี ICT คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพออกมาบอกว่าการจะปิดเว็บไซต์ที่ถูกมองว่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำรัฐบาลหรือใครก็ตามแต่ ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของกระทรวงแต่เป็น อำนาจของศาล ประชาชนทั่วไปจะได้เข้าใจถูกต้องตรงกันครับว่าข่าวคราวที่ออกมา 2-3 วันก่อนหน้านี้ว่ากระทรวง ICT เตรียมที่จะจับตาดูว่าใคร ที่ใช้คำว่าด่าทอนายกรัฐมนตรีก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ท่านรัฐมนตรี ICT บอกไม่มีการเลือก2มาตรฐาน เป็นเรื่องเดียวกันนั่นก็คือว่าใครก็ตามแต่ถ้าหากโพสต์ข้อความที่หมิ่นประมาทก็จะถูกจัดการตามกฎหมายที่อำนาจของกระทรวง ICT มีและถ้าถึงขั้นจะต้องปิดเว็บไซต์ต้องไปขึ้นศาลครับ เสียงวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียเรื่องนี้ดุเดือดและรุนแรงเพราะว่า เข้าใจกันแต่แรกว่าสิ่งที่รัฐมนตรี ICT พูดนั้นหมายถึงการที่จับจ้องเฉพาะคนที่วิจารณ์หรือด่าทอคำว่าด่าทอนี่รุนแรงนะครับ ต้องบอกว่าถ้าหากวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำประเทศก็เท่ากันกับการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ความจริงในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นสาธารณบุคคลนี่ยิ่งต้องเปิดกว้างให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าด่าทอนี่แปลว่าใช้ภาษาหรือหมิ่นประมาทก็แน่นอนครับกฎหมายมีอยู่แล้วรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องออกมาเน้นเป็นพิเศษ เฉพาะกรณีผู้นำใครก็ตามแต่ถ้าถูกหมิ่นประมาทหรือเจ้าตัวมองว่าหมิ่นประมาทก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้ตามกฎกติกาสากลและกฎหมายไทยอยู่แล้วครับฉะนั้นเรื่องนี้ ก็ต้องระมัดระวังในการอธิบายความว่า รัฐบาลเป็นห่วงว่านายกถูกวิจารณ์มากเกินไปในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า นั่นคือหัวข้อสำคัญ นายกเป็นบุคคลอาสาเข้ามาทำงานย่อมถูกวิจารณ์ได้ แต่บุคคลทั่วไป ถ้าถูกวิจารณ์หรือว่าถูกหมิ่นประมาท กล้ำกลายเข้าไปในสิทธิส่วนบุคคลนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับนายกก็มีสิทธิส่วนบุคคลครับแต่นายก ความที่เป็น ผู้นำประเทศเป็นสาธารณบุคคลย่อมจะต้องถูกวิจารณ์มากกว่าคนอื่นเป็นปกติธรรมดาไม่ว่าจะอยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออยู่นอกโซเชียลมีเดียก็ตามครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม